สวัสดีและสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ไลฟ์นี้ครับผมพบกับผมเช่นเคยเสี่ยหนึ่งเรสซิ่งขอนแก่นพระเครื่องหลวงพ่อไฉนฉันทสาโร นะครับ วันนี้วันพระ เนาะไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับ เมื่อกี้ผม เข้าไลฟ์นะครับ ผมก็กดเข้าไลฟ์ปกติเนาะ นะครับแต่ไลฟ์ผมไม่บันทึกแปลกไหมนะครับผมกดผมกดบันทึกแล้วนะนะครับแต่ไลฟ์ผม ไม่บันทึกเออแปลกมากเลย นะครับยิ่งวันนี้วันพระด้วย นะครับ ก็เป็นอะไรที่แปลกนะครับ อ่ะนะครับวันนี้ก็ สวัสดีนะครับ ก็อนุโมทนาสาธุนะครับก็อนุโมทนาสาธุกับอ่าคนที่ร่วมบุญมานะครับคนที่ร่วมบุญมากับผมนะครับเนื่องจากว่าอ่า อ่าผมไปบวชนะครับไปบวชทีมงานนะครับทีมงานผมบวชเนาะนะครับทีมงานของกับผมได้บวช นะครับทีนี้ผมก็เลยยุ่งเรื่องงานบวชนะครับที่ผ่านมานะครับเมื่อ สองสาม วันนะครับเมื่อวานนี่แหละนะครับ ทีนี้ อ่า เป็นทีมงานสตาฟนะครับก็อนุโมทนาสาธุนะครับกับคนที่ร่วมบุญมานะครับในครั้งนี้นะครับนี่นะครับก็ นี่นะครับทีมงานบวชนะครับทีมงานผมบวช นี่นะครับเป็นพระสองรูปนะครับ ก็อนุโมทนาสาธุกับคนที่ร่วมบุญมากับผมในครั้งนี้ นะครับก็ขอให้ท่านรวยๆเฮงๆนะครับสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองคิดสิ่งไหนก็ขอให้สมหวังปรารถนาทุกประการนะครับอย่าเจ็บอย่าจนให้รวยอย่างเดียวนะครับเนาะ นะครับ วันนี้นะครับก็มีพระเครื่องหลวงพ่อไฉนนะครับฉันทสาโรนะครับมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็มีเหรียญเข้ามานะครับเข้ามาเพิ่มนะครับก็นี่นะครับห้าพยัคฆ์นะครับนี่ห้าพยัคฆ์นะครับใครได้ไปนะครับชุดนี้ผมบอกเลยว่าไม่ธรรมดานะครับเหรียญนี้นะครับสวยงามมาก นะครับไม่มีตำหนิเลยนะครับเป็นเหรียญสวยนะครับ สวยนะครับสวยสวยนะครับบอกเลยว่าสวยนะครับห้าพยัคฆ์เหรียญนี้ก็สวย นะครับ แล้วก็สอสอตัวครูนะครับนี่นะครับสอตัวครูก็ยังเหลือนะครับหรือว่าจะเป็นนะครับนี่นะครับ เมตตานังนะครับก็เหลือนะครับเมตตานังนะครับนี่นะครับเมตตานังสวยๆนะครับก็ยังเหลืออยู่นะครับ แล้วก็เสือแกะนะครับอ่ะผมจะให้ดูเสือแกะก่อน นี่นะครับเสือแกะ นะครับนี่นะครับ ถือว่าไม่ธรรมดานะครับแล้วก็ประสบการณ์นี่นะครับประสบการณ์เสือแกะ นะครับผมจะให้ดูประสบการณ์นะครับนี่นะครับประสบการณ์นะครับ นี่นะครับห้อยเสือแกะนะครับรุ่นนี้ใครเห็นก็ บอกว่าเสียชีวิตตายนะครับใครเห็นก็บอกว่าตายนะครับ ฉะนั้นนะครับใครอยากได้นะครับเสือแกะ อ่ะนะครับใครอยากได้เสือแกะผมจะนำเรียนว่า วัตถุมงคลเนี่ยนะครับที่ปิดให้ผมวันนี้นะครับรูปภาพล็อกเก็ตก็ยังเหลือนะครับนี่นะครับรูปภาพล็อกเก็ตนะครับเหลือหนึ่งอันนะครับใครอยากได้นะครับเหลืออันสุดท้ายนะครับต่อไปหายากนะครับล็อกเก็ต นะครับ แจ้งบุญบอกบุญก่อนนะครับอ่าก็อนุโมทนาสาธุกับเจ้าภาพนะครับที่ร่วมซื้อวิทยุสื่อสารนะครับไว้ให้ทีมงานเด็กวัดได้ใช้นะครับ เอาไว้ให้ทีมงานเด็กวัดได้ใช้นะครับรายได้ นะครับก็จะไปนำไปซื้อวิทยุสื่อสารนะครับแล้วก็อ่า เอาไปใช้ภายในวัด นะครับที่ต้องซื้อของนะครับที่ต้องซื้อของเข้าวัดนะครับก็จะมีอยู่ สองสาม รายการนะครับสำหรับวันนี้ใครอยากได้เนาะนะครับเดี๋ยวผมจะ เสือแกะนะครับ เอาไปก่อนหนึ่งรายการนะครับนี่มีทั้งหมดสามองค์นะครับมีแค่สามองค์นะครับนี่ นะครับมีสามองค์นะครับนี่สวยนะครับอันนี้ยังไม่เลี่ยมนะครับยังไม่เลี่ยมนะครับนี่ นะครับสวยงามนะครับ โค้ดชัดเจนนะครับผมให้ดูโค้ดนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูโค้ดนะครับของแท้ต้องมีโค้ดนะครับของแท้ต้องมีโค้ดนะครับรุ่นนี้นะครับนี่นะครับนี่ ด้านหลังอุดมวลสารนะครับโค้ดชอชิงนะครับ นี่นะครับชอชิงก็ย่อมาจากหลวงชื่อหลวงพ่อนั่นแหละชะไหนนั่นแหละนะครับนี่นะครับ หนึ่งผ่านไปหนึ่งองค์นะครับอันนี้องค์ที่สองเนาะนะครับองค์ที่สองจะตัวนี้จะเป็นสีแดงนี่ องค์ที่สองนะครับนี่จะออกสวย นะครับ แล้วก็จะเป็นองค์ที่สาม นะครับองค์ที่สามจะออกแดงนะครับนี่ นะครับอันนี้คือองค์ที่สามนะครับนี่ สวยนะครับ สามองค์นะครับใครสนใจนะครับอยากได้องค์ไหนอยากปิดองค์ไหนนะครับติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับรายได้ส่วนหนึ่งเอานำไปซื้อของเข้าวัดนะครับหรืออยากทำบุญนะครับช่วยกันทำบุญเนาะนะครับเหลืออยู่สามองค์สุดท้ายนะครับสำหรับเสือแกะนะครับที่ถามเข้ามานะครับแล้วก็อ่าห้าพยัคฆ์ก็เหลือนะครับสอตัวครูก็เหลือนะครับวิธีการเลี้ยงนะครับผมจะบอกว่าเลี้ยงก็ได้นะครับบางท่านกังวลว่าจำเป็นต้องเลี้ยงไหมนะครับผมบอกเลยว่าวัตถุมงคลอย่างเสือแกะเนี่ยไม่จำเป็นต้องเลี้ยงนะครับสามารถนำไปห้อยได้เลย นะครับใครที่พูดว่าต้องเลี้ยงก่อนอย่างนั้นนี้ไม่ต้องไปเชื่อครับเพราะว่า หลวงพ่อปลุกเสกเรียบร้อยนะครับปลุกเสกเหมือนกันกับพระเครื่องเลยนะครับสามารถนำไปห้อยได้เลยนะครับอธิษฐานจิตขอพรได้เหมือนเดิมนะครับเหมือนกันนะครับแต่บางคนนะครับบอกว่าต้องเลี้ยงถึงจะเห็นผลนะครับถามว่าเลี้ยงได้ไหมได้นะครับอยากเลี้ยงก็เลี้ยงได้นะครับไม่อยากจะเลี้ยงก็ไม่เป็นไรนะครับไม่จำเป็นนะครับฉะนั้นเราสามารถนำไปห้อยได้เลยบางคนกลัวนะครับว่ากลัวเลี้ยงแล้วจะเป็นอย่างงู้นอย่างนี้นะครับไม่ต้องเลี้ยงนะครับผมบอกเลยว่าเอาไปห้อยเหมือนเดิมเหมือนกับพระเครื่องเวลาท่านเลี่ยมท่านก็ใส่น้ำมันเสือเข้าไป นี่นะครับใส่น้ำมันเสือเข้าไปแค่นั้นในในวิธีการเลี่ยมนะครับ แล้วก็อ่าให้อยู่ในกรอบ นะครับเลี่ยมแล้วก็น้ำมันก็จะอยู่ในกรอบนะครับแค่นั้นนะครับก็นำไปห้อยเหมือนวัตถุมงคลต่างๆได้เลยนะครับส่วนคนที่นำไปเลี้ยงนะครับผมจะบอกว่าแต่อ่าก็ท่านก็เลี้ยงเนื้อเนื้อสดก็ได้เนื้อหมูสดเนื้อวัวสดได้หมดนะครับสำหรับท่านที่จะเลี้ยงแต่สำหรับท่านที่ไม่อยากจะเลี้ยงกลัวยุ่งยากนะครับไม่จำเป็นต้องเลี้ยงนะครับเพียงแค่ท่านได้วัตถุมงคลไปท่านแต่งขันห้านะครับอธิษฐานจิตแค่นั้นนะครับถึงหลวงพ่อนะครับแค่นั้นนะครับก็สามารถนำไปใช้ได้เลย นะครับเนาะนะครับสำหรับคลิปนี้ไลน์นี้นะครับสนใจวัตถุมงคลหลวงพ่อไฉนฉันทสาโรชิ้นไหนองค์ไหนนะครับอยากได้รุ่นไหนนะครับติดต่อสอบถามเข้ามาได้สำหรับวันนี้สวัสดีทุกๆท่านครับสวัสดีครับ